น้องหวาน สวยสวยสวย312 บาทกับ bet 10โอ้โหดเลย น้องหวานกิ้ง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  เออเลิศยกขาไปเลยลูกยกขาไปเลยสาวอุ้ยพี่อยากทำ bet 10แตกพันโอ้สุดยอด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 ถือว่าเป็น รางดีราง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 นี่มันรอเรือหรือมันรอลิงวะโอเคไหนๆมันก็เข้าดีแล้วพี่ขอขยับไปเลยแล้วกันนะพี่ขอขยับเมื่อกี้เลขเมื่อกี้ bet 10ใช่ไหมพี่ขอขยับสักประมาณ bet 40ให้เกียรติ bet 40กูด้วยถ้ามึงจะมาแตกงำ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 อย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้50อ่ะโอเคได้เดี๋ยวพี่ไป bet 50ให้แป๊บหนึ่งแป๊บเดียวพี่ขอแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่ไป bet 50ให้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็น อ้าว โอ้
แกล้งจ้องตา แกล้งจ้องตามองผู้นี้ แกล้งบอกฉันทีจะไม่แกล้งอีกต่อไป จดจำวันคืนที่รักช่างสุดใจ โปรดลืมจนลืมเขาไปเสียก่อน อย่ารีบบอกลาจากฉันไป แม่บัน แม่บัน ส่งสติกเกอร์หน้าเมา ส่งอีโมจิไหว้ผี ส่งอีโมจิร้องไห้หน้าเมาเราอยากมากวะเนี่ย ไอ้คุณลองกินจุกุจุกุคุณเติมเยอะเกินไปแล้วนะพี่ว่า อันนี้เกิน limit แล้วนะ
เว้ยเต็มคาราเบล เต็มคาราเบลเลยมา
พี่ว่ามันเลยคาราเบลมาเยอะเลยนะ คุณจุกุ กินน้ำนะน้ำอุ่น น้ำอุ่น